ในป่าฝนเขตร้อนอันกว้างใหญ่ ลึกเข้าไปในเงามืดของแมกไม้ มีกลุ่มกบต้นไม้ตาแดง อาศัยอยู่ในบึงลึกลับแห่งหนึ่ง พวกมันมีชีวิตอิสระ แต่พวกมันต้องการใครสักคนมาปกครอง เหล่ากบส่งเสียงร้องขอจากใจถึงเทพแห่งป่าฝน ทันใดนั้นได้เกิดฟ้าผ่าขึ้น ลมพัดแรงใบไม้สั่นไหว เป็นสัญญาณว่าเทพเจ้าได้ยินคำขอแล้ว แล้วจู่ๆฟ้าก็ส่งบางสิ่งลงมา ท่อนไม้ใหญ่ร่วงหล่นกระแทกลงกลางบึงน้ำ กบตัวหนึ่งเริ่มเข้าไปหาราชาของพวกมัน เพื่อดูว่าราชาของพวกมันเป็นอย่างไร แต่แล้วพวกมันกลับพบว่าราชาของพวกมันทำอะไรไม่ได้เลย กบตัวหนึ่งเริ่มไม่พอใจส่งเสียงร้องดังขึ้น เพื่อขอราชาที่แข็งแกร่งกว่านี้ เสียงร้องของพวกมันดังขึ้นเต็มไปด้วยความโลภ เมฆเคลื่อนตัวเร็ว ฟ้าคำรามขึ้นอีกครั้ง สายลมพัดแรงขึ้น กบทั้งฝูงตั้งตารอราชาที่แท้จริงด้วยความตื่นเต้น เงาสีดำขนาดใหญ่ปรากฏ เสียงปีกกระพือเบาๆ และแล้วมันก็มาถึง นกกระสาขนาดใหญ่ ขนสีขาวสะท้อนแสงจันทร์ เทพแห่งป่าฝนส่งราชาที่แท้จริงลงมาให้แล้ว ราชาค่อยๆเดินเข้าไปหาเหล่ากบต้นไม้ตาแดง เหล่ากบตื่นเต้นได้ไม่นาน ทันใดนั้นราชาได้จู่โจมพวกมัน กบทั้งฝูงแตกตื่น กระโดดหนีเอาตัวรอดอย่างไม่คิดชีวิต บางตัวหลบหนีขึ้นต้นไม้ บางตัวแอบซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ใหญ่ ด้วยหวังว่าราชาของมันจะหาไม่เจอ แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากความสามารถในการล่าของนกกระสาไปได้ กบที่เคยเต็มบึง เสียงของพวกมันค่อยๆจางหายไป ตอนนี้กบตัวสุดท้ายเข้าใจแล้วว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเป็นสิ่งดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีอิสระดีกว่ามีราชาที่โหดร้าย